เพราะพรุ่งนี้ต้องเก้าหกใช่ไหม
อืม
ต้องซื้อปะ ไม่ต้องซื้อที่ไหน
นี่ไงมีลอรีออล
ได้ใช่ไหม
แต่สีชมพูไม่พอจะไปซื้อใหม่
วันนี้ไม่ได้ถ่ายผิดจริง
โอ้แก้มเป็ดยังชมพูอยู่เลย
จริง ว่าพี่เก่งบอกว่า เป็ด จะมากกว่านั้นนะเธอ
ลิงปะกิจคืออะไรอ่ะ
เอา
อ๋อ
ถามเจ้าของคำ
แล้วเขาทาตาให้มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยน้อง
เขาเป็นนักแสดงนะ
เขาชื่อปากิจเหรอ
ประกิตคณะประกิตโชว์
เขามีอยู่จริงที่ไหนอะ
มีจริงเขาดังมากเป็นวงแสดง
เราจ้างเขามาได้ปะ
ให้หนูเล่นก็ได้มั้ย
ได้ปะ เราจ้างเขามาไหม ตายแล้ว ขอ reference หน้าวันนี้ เฮ้ย แต่งตัวมาดแมนเวอร์
อ๋อเมื่อคืนหนูหาไปแล้วนี่ว่า แต่แม่จะยอมทำหรือเปล่า รู้ได้ไง อยากทำอันเนี้ย มันเข้ากับชุดเนาะ แต่ไม่ต้องขนาดนี้ไงแค่แบบเป็นเส้นๆเฉยๆ ไม่เอาหรอ สวยออก
เดือนหน้าเราเจอกันนิดเดียวเองอะตัว
ใช่หรอ
เหลือ เหลือส่งมาละ สามวัน
เกินเนาะ
ทั้งเดือนมีสามวันเองเหรอ
ผมทรงดอกไม้
ทำได้นะ แต่อย่าเลย
ที่วันเนี้ย
อืม
เก็บไว้ก่อนมันน่ารักดีอะเผื่อวันไหนที่เราต้องการแบบแอค
พี่จุ๋มมาคุยกับคนดูหน่อย
เจ็ดร้อยอยู่นะ
อ้าวไม่ได้ดูยอด
คนดูเจ็ดร้อยอยู่ในเสือ สวัสดีนะคะทุกคนพี่เสือ สู้ชีวิตมาก
เอาไง
เสือสู้กับใคร เสือสู้กับใครอยู่ตอนนี้ ก็บอกขายกันแดดวันไหน ขายทุกวันเลยไปจิ้มซื้อในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ต่อให้แบบไม่ได้ไลฟ์แต่ว่ามันมีขายในตะกร้าจิ้มซื้อเลย
ไม่อีกกันแต่สติ๊กไง
เอาเหรอ
อืม
ปักดีกว่า
ของไม่มี
เขาบอกว่าเขาจะมาส่ง
ปักดีกว่า
ปักได้นะแต่ยังเก่งยังไม่เติมสต็อก
กบยังขายลิปสติกอยู่ไหมคะ
เก่งอันหรือเปล่า
มีค่ะ
ลิปสติกตัวเองเหรอ ของคุณบุ๋มเองไม่มีแล้วนี่มี งานนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะรอติดตามด้วยกันนะคะ งานอะไรนะ คนติดตามเสือ
เอาผมตรงนี้นะวันหลัง
ขอบคุณที่ต้องมาวันนี้แก้มบุ๋มไปไหน อะไรตรงข้ามไมคอนสยาม
กล้าปะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาง่ายๆไม่สวยๆได้ไหม
โอ๊ยจริงหน้าอก
คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นมาเดี๋ยวคนเข้าถึง
ม้วนตัว
ปล่อยเหรอ
งานวันนี้มีไลฟ์ให้ดูไหมคะ ไม่น่าจะมีปะ
ปล่อยละไม่เอา
แมว หูแมว
หรอ
อืม
แล้วก็ครึ่งหัว
อืมแล้วก็ม้วน
เห็นแค่คิ้วพี่จุ๋มยังสวยจึ้งคุณพี่ประวานปาร์ตี้หือ
ผมสีนี้ยังไม่ได้หูแมวเลยนะ ได้หูแมวยัง
ยัง
อืม
แต่มันไม่เหลือสีนะมันเหลือสีเดิมแล้ว
เมื่อคืนสโนว์
ก็ใช่ไง อ่ะงั้นหูกระต่ายอะ
ไหน
ตัวเท้าโต๊ะมันกระตึกกระตึกเนี่ย
ไหน
แสงว่านนี้คือต้องการแต่งหน้าสุดๆกบมีน้องหรือยังคะ
มีแล้วครับพี่บิว
กบมีงานอะไรคะ เดี๋ยวผมยาวแล้วใช่เดี๋ยวไปหาตัดอีกก่อน
พี่บุ๋มมีน้องแล้วค่ะพี่บิวค่ะ
พี่เสือดูผอมลงนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมในกล้องเด็บมันเงาจังวะแอปเหรอเสือดูมือฉันนี่
บ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์ใครใส่ฟิลเตอร์
เมื่อคืนไลฟ์สนุกมากแอบเอฟของด้วยแต่จุ่มไม่ทันบิวไหมคะน้องกบพี่ประบาลบอกคิ้วน้องกบอ๋อคิ้วน้องกบเมื่อไหร่จุ่มจะไปทำจมูกคะหลอดคุณหมอน่าจะยังไม่ว่าง <laughs> คุณหมอน่าจะยังไม่ว่างค่ะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มไม่อยากทำแล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากฟักฟื้นตัวแล้ว
มันเมื่อยตอนพักคืนเนี่ยเรื่อง
อืมคิดไปคิดมาคือแบบสวยธรรมชาติดีค่ะเดี๋ยวกลับข้ามชายแดนเดี๋ยวตมไม่ให้ข้ามน่าเปลี่ยน
จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้ ขโมยพาสปอร์ตคนอื่นมาตอนนี้เริ่มขี้เกียจเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากสวยแล้วค่ะเมื่อคืนดูไลฟ์ถึงตีสองสองวันนี้ตื่นสายเลยค่ะคุณหนูนามีจ้ามาเอฟได้เลยนะจ๊ะพอดีมีตังค์เลยสวยขึ้นใช่ไหมรู้สึกว่าขี้เกียจแล้วค่ะตอนเนี้ยงานนี้งานกี่โมงครับจุ๋มไม่ทราบเลยค่ะวันนี้ขายอะไรไม่ทราบเหมือนกันค่ะ รู้แต่ว่ามีไลท์นะคะ ไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าบ่ายหรือเท่าไหร่ ก็ว่าสวย
อีเสือมันใส่แอปพลิเคชัน
คนรถแล้วเสือ
ใครกดออกไปกลับมาเดี๋ยวนี้ค่ะ เข้ามา
จุมคอ
เข้ามาเดี๋ยวนี้ ใครดูอยู่ข้างนอกเข้ามาเดี๋ยวนี้
ขอประโยคพูด ขอประโยคพูดกับคุณตำรวจอีกที หมายถึงว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้เหรอหมายถึงว่าอะไรนะคะ พูดกับคุณตำรวจ สวย ที่สวยขึ้นอะนะ มีเงินค่ะหน้าโดยเปลี่ยนอย่างนี้เหรอ
ไอ้เสือน้ำมูกกระเด็นใส่ฉั
อ๋อพอดีมีตังค์เลยสวยขึ้นสิคะอ๋อ
น เอ๊ะเสือน้ำมูกกระเด็นนะมันคืออะไร
ใช่เหรอ
น้ำลาย ลองดูเร็ว
ก็บอกไม่ทำ YouTube แล้วเหรอคะเขาถาม
ๆถ่ายอยู่ค่ะ
อัพ อัพเอคลิปทุกอาทิตย์อยู่นะคะ แสดงว่าไม่ได้ดูจริงนะนี่
เอา
<laughs> เธอไม่ได้ดูเขาจริงนะเออเธอถึงไม่รู้ว่ากูบอกทำ
อ่าแม่ไม่ได้เข้าไปดูหรือเปล่า หรือมันไม่เด้งขึ้นฟีดหรือเปล่า
คุณแม่ไม่ได้ตามกันจริงหรือเปล่า เจเจ
เขาจะมีอัปเดตคลิปทุกอาทิตย์นะคะ
ใช่ครับมีอัปเดตแต่มีอัปเดตเพราะว่าไม่ตรงวัน
อะไรนะ คลิปลงทุกอาทิตย์เลยค่ะ เห็นไหมคนเขา
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอก
ใช่ อัปเลด
ตอนสุดท้ายเรื่องบ้านค่ะ เสือพี่บีมา
นะครับ มิดมีแต่พี่แบบแม่สวัสดีครับมตกมา
สวัสดีค่ะพี่เมย์ เลี้ยงลูกสองคนเหนื่อยไหมคะ
ดูคลิปค่ะ
อยากไปเจอวิโอลาเปล่า พี่บุ๋มพี่ยังพี่พี
ยัง
มีแต่คนบอกว่าดูค่ะ อุ้ยฉันไปอ่านอันนี้แอปอื่นให้ในในไลฟ์เสือ เป็ด จ๋า แก้มแดงจังเลย เป็ดแก้มแดงจังเลย
อืม
ใครที่โดนเป็ดถีบนะซวยมากเลยนะ
น้องแมวน้องเป็ดปี
ฮึม ฮึม
เรียกว่าน้องเป็ดปี
ดึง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  ดึง ดึง
ทำไงแม่
ปกติเป็ดทำแต่แมวนี่ สวัสดีนะคะ
กินข้าวกับหยังสู กินข้าว
พี่อะไรนะพี่แอลปะพี่แอนพี่แอนพี่แอล
เป็ดเรียกปี
เป็ดแก้มแดงน่ารักเขาบอกนี่เป็ด อยู่เมืองหนาวมานะคะ แฮมแอมแฮม เป็ดปัดแก้มของอะไรครับจุ๋ม
เป็นที่ปัดแก้มแมว
ลีโอค่ะ
สำหรับแมวโดยเฉพาะ เอ้ยสำหรับอะไรนะสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
อืม ไม่ปัดให้ จับดิ
คงให้ปัดหรอก
ให้
ไม่หรอก
ฉันเคยจับมันแต่งหน้าด้วย
ท้องอืดปะเนี่ย เขาไปเราอุ้มแมวใช่ไหม เอ้ยเขาบอกหิ้วมันหิ้วผิดนี่เขาอุ้ม
หนังคอ
เออเนี่ย
ว่าซับอีหยังล่ะนี่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่นี่
กลับยังไงวะอย่างนี้ อย่างนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะเสือ นู่น
ตกใจ
ไม่คิดว่าเป็นอันนี้มั้ง
เอ ไอ หรอ
พี่แบงค์มาดู จ้าสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนจะแบงมานะเสือ
แบงค์จุก
เสือรีบกลับเลย เสือจุกก็บอก
อะไรนะ
เสือจุก
มือหนักเหมือนผู้ชายเลยอ่ะ
ใครเนี่ย
หืม
แล้วดักเดี๋ยวแม่มันจะเลอะดอรี่อายหนู
คนดัดมือหนักมากช่างแต่งหน้ามือแรงมาก
ว่าเขาเทข้าวแล้วก็ไม่หิวแล้วนะ
กาแฟ
คุณน้าดึงหน้าทีนึกว่าหนังหน้าลอกเลย
คิดถึงอะไร
แบงค์คิดถึงเสือ
บอกพี่ก็ได้
เมื่อวานมาก็ถามหาว่าเสือไปไหน
ยังไม่ได้ใช้เหรอเนี้ย ใช้ยัง
ใช่ไหมนะ แอบบอกว่า ตกรอบ เพราะว่า
หืม
แต่ดีนะสีสวยชอบ
เราก็พูดได้เนอะ ฉันแต่งหน้าเราพูดได้
เอาไปกินกาแฟเขา
ดูสิช่างทำช่าง
ขอพิกัดที่ปัดแก้มแมวหน่อยปูนค่ะ
ช่างทำช่างทำผมมือเบามากไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
ปูนเคี้ยวมา
ช่างแต่งหน้ามือหนักมาก ทุกคนคะถ้าเกิดหนูมีรอยเขียวอะให้รู้ไว้นะคะว่าหนูโดนทำร้าย
เอาไปแล้ว แม่จุก
มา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 หมูแดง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  มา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 หมูแดง
ดูยังเมื่อกี้นะหนูไปแต่งมานะรู้หรือยัง
อะไร
เพลงเมื่อกี้เนี้ย
ใครใคร
ศิลปินค่ะ
ไม่ได้ดู
ไม่ติดตามกันเลยอะน้อยจัง โนมาก ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่แบงค์ยังอยู่ปะ
โอ๊ยง่วง
อุ๊ยเสืออะไร อุ๊ยเสืออะไร
แอบส่องดูข้างนอก
แอบไปส่องเขาเหรอ
ไม่เข้าไปหรอกเชิญ
สวัสดีครับ ตรง ทุกคนเดี๋ยวหนูจะ ว่าจะใกล้จะลงมัน ผู้ปกครองโทรมา ขอให้ใจของเธอตรงกันกับฉัน I love you.
แม่ทำอย่างนี้
ไออีอีไอ เมอร์ไลออนอะ ที่สิงคโปร์อะ
ทำไมอ่ะ
ยิ้มอยู่
ทำไมมันไม่มีหรอ
ขายก็ขายหกพันห้าแล้ว คนที่นู่นก็ชอบเธอ
ทำอะไรกันนะครับ